สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้าซื้อหอยลายกระป๋องมานะคะ เอามาทำสปาเกตตี้ผัดหอยลายค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
ป้าก็ไปเก็บโหระพาบ้านคุณยายก่อนนะคะ ส่วนผสมต่างๆของเราพร้อมค่ะ มีเส้นสปาเกตตี้ น้ำพริกเผา เกลือซอเต้โซเดียมต่ำ น้ำตาลทราย หอยลาย กระเทียมสับใบโหระพาค่ะ หอยของป้านี่ตัวมองเห็นกันไหมคะ นี่ค่ะ เป็นหอยกระป๋องนะคะ เราก็เริ่มจากใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดไปให้กระเทียมหอมเลยนะคะ ป้าสับหยาบนิดนึง ตามด้วยหอยลายกระป๋องค่ะ ป้าใช้เป็น2กระป๋องเล็กๆนะคะ ซื้อมาจากห้าง แทบจะไม่เป็นตัวเลยค่ะ หอยของเขา ตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไปค่ะ เขาแห้งไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติกันก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำพริกเผาแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีรสชาติที่แตกต่างกัน แล้วก็หอยกระป๋องเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความเค็มๆหวานๆอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยต้องชิมก่อนค่ะ จะไม่มีสูตรตายตัวเนาะ เราใช้วิธีชิมให้ถูกใจ ของป้าก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปหน่อยนึงนะคะ เขาขาดหวานไปค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ เส้นสปาเกตตี้เนี่ยป้าใช้เป็นเส้นแห้งเนี่ย 150 กรัมเนาะ พอต้มแล้วก็เยอะขนาดนี้เลยค่ะ อ่อนเค็มไปนิดนึงก็ใส่ซอเต้โซเดียมต่ำไปนิดนึงประมาณ เศษ1/3ช้อนชาค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสอีกครั้งหนึ่งรสชาติถูกใจแล้วก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ คุณยายปลูกไว้เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ดูใบสิคะ ไม่มียาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ เพียงแค่นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ทานร้อนๆนี่อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวต้องขอชิมอีกสักรอบหนึ่ง นี่คำใหญ่เลยค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เห็นหอยกันไหมคะ ตัวกระจิตริดจริงๆค่ะ